มาดูคนขโมยหนึ่งอัตรา แม่มาถึงก็เทให้
ทำงานหวังผลประโยชน์
แล้วก็ลักของเขา
กะว่าจะมารักก่อนแม่ แม่มาก่อน
แม่อยู่ก่อน
ก็เลย
พอบอ
กะจะรักแล้วก็เลยรักให้เห็นต่อหน้า
เนี่ยแม่เองหมดตังค์ซื้อให้แล้ว
ไม่ใช่ พวกเองเมื่อไหร่จะเอามา
<laughs>
ไม่มือไม่เคย
บอกให้สต็อกเยอะๆ
หมดตังค์ซื้อให้กินเลย ไม่มีใครไปเอามา
ไม่ มีคนว่างนะ กระโพดหายากนะคะเพราะว่าที่สวนฝนตกนะคะ
บอทำอย่างนี้
ประหยัดโพด
ให้มันหายร้องอ่ะ
ดูท้องเขาอย่างใหญ่ ทำไมน้ำมันไหลวะ
ไม่ไรหรอกรู้สึก รู้ที่เอาแล้ว
ฮะ
รู้ที่เอาแล้ว
ไหน อ๋อ ลองเอามาเบิ้งสวยบอ แต่แกก็สต็อกไว้นานของแกอยู่เหมือนกันเด้อ มานะ
เดี๋ยวแม่ก็เอามาอีก เดี๋ยวเราเอากับแม่
ต้องสั่งก่อน ปวดเยี่ยว มาแม่ถอดเกงให้ อายกคะ ยกเสื้อด้วย ไปนั่งเยี่ยวตรงนู้น ไปเร็ว ไปเยี่ยวพี่อะไปเยี่ยว
เบี้ยวเหรอ
เออ ไปนั่งเยี่ยวตรงนู้นอ่ะนั่งไปนั่งเยี่ยวนั่งเยี่ยว เออ
แล้ว
อะไรหมด ลักอีก
น้ำใจมันเยอะหรอมันอันนี้ทิ้ง มีชั่วซ้อมขึ้นมีชั่วทาง
ก็ใส่กางเกงให้น้องหน่อย
ใส่ให้มันเยอะนะมัน
เร็ว
อันนี้เอาฟางใส่มันกิน
ไม่พาไปสาธิตดิ
ใส่หัวอาหารนิดหน่อยเนาะ
ใส่หัวหาในมันคนละหนึ่งตักนะ
คนละหนึ่งตากเด้อเจ๊เดี๋ยวมาดูเจ๊โบแล้วก็ได้บราวนี่นะ เจ้าของมันไม่อยู่นะคะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เจ้าของมันรู้สึกทุกวันนี้ไม่ค่อย แลเท่าไหร่นะ
ว่าอิ่มไหมลูก ไม่อิ่มใช่ไหมแม่ก็ว่านั่นหนีไม่อิ่ม
หนึ่งตักเด้อแม่หนึ่งตัก
หนึ่งตักอยู่นี่เห็นไหมนี่ เบิร์ดเท่
ไม่เป็นไร เรามีผู้สนับสนุนหัวอาหารอยู่
ทีนี้ไม่ไปเอามาอีกแล้ว
ฮะ
ทีนี้ไม่ไปเอามาอีก เอามาไว้ก่อนแบบว่า เอามาไว้แบบก่อนไปเกี่ยวข้าว
เออ
แล้วก็ถอดรถเงี้ย
แหละ ต้องรอแปะ
นี่ไงเราเขียนไอ้ตีมันเล็กไง
ดู
ดูมันแย่งรถเข็นกัน
เกิดการ
เกิดการแย่งชิง
แย่งชิงนะคะ
เกิดการแย่งชิงรถเข็นเกิดขึ้น
เอาไปเออ <laughs>
โอ้ยชน
โอ้น้องรู้เรื่องด้วยนี่น้องอะ
อันนี้กินทางกินทางเบื่อ มือคลิกคอกวิก
เออ โยเกิร์ตใจให้
เทียบเอาไป้เบื่อ
ฮู ฮู้ฮู้ก่อน
เหยียบไปน้อง
อะไรนะ มันไปเออเหยเชยชายอยู่แก่ง อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยเสน่ห์
บอ
เออเห็นมันไลฟ์สด มันไปเออระเหยเชยชาย
ที่มาของคำว่าเออเฮยเชยชายใครอยากรู้คอมเมนต์มา
ไปเออระเหยเชยชายแม่พ่อบอกว่าให้อยู่นี่รออะไรนะ รอขึ้นวัว
ฮะ อืม เราช่วยขึ้นวัวเลยแกไป
ไม่รู้ วัวตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้แกบอกว่าอยู่นี่เด้อ แกไปเอารถมาหรือเปล่า
พ่อดึงไม่ได้ อ๋อพ่อไปฉีดวัคซีนมา
พ่อไปฉีดวัคซีนมา
ขึ้นวัวเล็กนั่นนะ
คนไปไหนแม่ใครซื้อ
ดำ
ยายที่มาเมื่อเช้านะ วัวไอเอ็งกัดนะ
เราต้องถอดอันนี้ออก เวลาเราดึงเชือก
วัวตัวเมียนั่นแหละ
อันนี้ก็ไม่เป็นของพ่อแล้วนะคะ
อืม <laughs>
โอนมรดกแล้ว
ครองเดี๋ยวสักพักพ่อก็จะถามว่าหายไปไหน
คือต้องไปแขวนไว้ที่บ้านเราแล้ว
เนื่องจากรถเยอะ
คิดว่าดังคิดว่าดังด้วยตัวเองที่ไหนได้ไม่มีนมก็ไม่เห็นจะดัง
เห็นไหมเห็นไหมแม่ยังอ่านคอมเมนต์เลย
แม่ ยังอ่านคอมเมนต์เลยอ่ะ
<laughs> แม่ว่ายังไง ไม่ว่าลูกแม่
แม่คิดว่าจังไดเอา
ไม่ว่าลูกแม่ดังด้วยตัวเองหรือยังไง
แม่ว่า ไม่มีมันแม่ก็มีข้าวกินแม่อดข้าวที่ไหน
เออ
เออ
เวียก็หมดเถอะ เอาแม่ว่าไง ไม่มีมันแม่ก็ไม่ได้อดข้าวที่ไหนมีข้าวกินเหมือนกันแม่ก็ไทยเจ๊
เกิด
เออ
ไม่เกี่ยวหรอกว่าดังไม่ดัง
ก็เดินเวียก็เดินไปไทย เวียก็เดินนี่เห็น เอ้กี่ทาง คิดว่าจะดังด้วยตัวเองไม่มีเขาไม่เห็นจะมีคนเข้ามาดูเลยค่ะ
อืมอืม
ไทยเจ๊
ถึงจะพันสองพันเราก็ได้ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะเดือนหนึ่งเราก็พอจะได้ใช้งวดรถเราเราก็ดีใจเราไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าต้องการยอดเป๊ะๆนะ
ต้องยอด ไม่ได้ต้องยอดแบบต้องเดือนละแสนสองแสนสามแสนเนี่ยมันก็ไม่ มันกับว่าใช่นะพี่น้องเนาะ มันก็อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง
แม่ก็เลยเอาแบบนู่นกินนี่สิจ๊ะ กี่เบอร์แม่บ้านอ่านเต้กี่เบอร์ กี่เดอร์โมนี่กี่ทาง คิดว่าจะดังด้วยตัวเอง
เอาไปใส่ให้มันอันนึง
คิดว่าจะดังด้วย
ไปเอาอันนู้น
ไปเอา
ตัวเอง
มาใส่มัน
อันนั้นแหละใส่ให้มัน
ไม่มีเขาไม่เห็นจะมีใครเข้ามาดูเลย